สวัสดีครับ เรื่องเพศเนี่ยพอต้องเริ่มคุยกับลูกหลาน ผมว่าหลายคนก็คงรู้สึกนะครับว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ หรือแบบไม่รู้จะเริ่มยังไงดีอึดอัดใจกันไป ข้อมูลที่เราได้มาก็ชี้ว่า ความกังวลของผู้ปกครองเองเนี่ยแหละครับ ที่อาจจะเป็นอุปสรรคซะเอง วันนี้เราเลยจะมาลองคุยกันดูนะครับ หาแนวทางที่มันสร้างสรรค์ขึ้น
ใช่เลยค่ะ คือมีข้อมูลหนึ่งน่าสนใจมาก บอกว่าท่าทีของพ่อแม่ตอนตอบคำถามเนี่ยแหละค่ะสำคัญมาก คือความสงบ ความจริงใจ การจัดการกับความอึดอัดของตัวเองเนี่ย มันส่งผลต่อความกล้าถามของเด็กๆ มากกว่าเนื้อหาคำตอบตรงๆซะอีกนะคะ
โอ้จริงเหรอครับ
ค่ะ เป้าหมายหลักจริง ๆ ก็เลยเป็นการสร้าง พื้นที่ปลอดภัยให้เขารู้สึกว่าถามได้นะ พ่อแม่พร้อมฟัง
น่าสนใจมากครับ พื้นที่ปลอดภัย งั้นจุดเริ่มต้นเลยควรจะเริ่มตรงไหนดีครับ ข้อมูลเขาแนะนำว่ายังไงบ้างครับ
แนะนำให้เริ่มตั้งแต่เล็ก ๆ เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้โต
เล็กๆเลย
ใช่ค่ะ เริ่มจากเรื่องใกล้ตัวมากๆ เช่น สอนชื่ออวัยวะต่างๆ ให้ถูกต้องไปเลยนะคะ ไม่ต้องใช้คำเลี่ยง แล้วก็เรื่องสิทธิในร่างกาย การสัมผัสที่ดีไม่ดี อันไหนเป็นพื้นที่ส่วนตัว อะไรแบบเนี้ยนะคะ
คือปูผืนเรื่องการเคารพตัวเองเคารพคนอื่นไปตั้งแต่เนิ่นๆเลย
ถูกต้องค่ะ มันจะช่วยลดความเคอะเขินไปได้เยอะเลย พอต้องคุยเรื่องที่มันซับซ้อนขึ้นตอนโต
เข้าใจครับ แล้วพอเด็กเริ่มมีคำถามเฉพาะเจาะจงขึ้นมาแล้วครับ แบบ คำถามยอดฮิตเลยหนูเกิดมาจากไหนอะไรแบบนี้มีแนวทางไหมครับ
มีค่ะ มีตัวอย่างเลยสำหรับคำถามนี้ ช่วง 3-6 ขวบนะคะ ข้อมูลเน้นว่าตอบตามจริงแบบง่ายๆ
ตามจริงง่าย
ค่ะ เชื่อมโยงกับความรักของพ่อแม่ ไม่ต้องลงลึกเรื่องชีววิทยามาก แล้วก็สำคัญมากคือ อย่าไปเล่าเรื่องนกกระซาหรือทำท่าตกใจไม่พอใจ
ๆ ครับครับ
ควรจะชมเขาด้วยซ้ำค่ะที่เขากล้าถาม
แล้วถ้าโตขึ้นมาหน่อยล่ะครับ สัก 5-8 ขวบ อาจจะเริ่มสังเกตความแตกต่างทางร่างกาย
ใช่ค่ะ อาจจะถามว่าทำไมหนูไม่มีเหมือนพี่อะไรแบบเนี้ย
ครับ
วะที่ถูกต้องจริง ๆ อธิบายความต่างทางกายภาพไปเลย ตรงๆ ง่าย ๆ ไม่ต้องอาย แล้วก็ย้ำว่าร่างกายทุกแบบมันก็ดีในแบบของมันเอง
เข้าใจเลยครับว่าต้องตรงไปตรงมาเหมาะกับวัยแต่ มีข้อมูลส่วนหนึ่งพูดถึงว่า พ่อแม่บางทีก็กลัวจะให้ข้อมูลเยอะเกินไป กลัวลูกรับไม่ไหว ตรงนี้จะหาจุดสมดุลยังไงดีครับ
ไอ้นี้สำคัญมากค่ะ ข้อมูลแนะนำว่าให้ยึดที่ตัวเด็กเป็นหลักเลย
ยึดที่ตัวเด็ก
ค่ะ สังเกตความสนใจคำถามของเขา ตอบเท่าที่เขาถามก่อน แล้วอาจจะถามกลับเพื่อเช็คว่าเขาเข้าใจแค่ไหน ไม่จำเป็นต้องโอ้โหเล่าทั้งหมดในทีเดียว พอโตขึ้นอีกนิดช่วง 9-12 ปีขึ้นไป อาจจะได้ยินคำศัพท์แปลกๆ มา เช่นคำว่ามีเซ็กส์
ครับ อันนี้เริ่มยากแล้ว
ใช่ค่ะ ยิ้มเล็กน้อย สิ่งสำคัญเลยคือ พ่อแม่ต้องสงบก่อน อย่าเพิ่งตกใจ
ครับครับ
ถามเขาก่อนว่าเขาได้ยินมาว่ายังไง เข้าใจว่าอะไรแล้วค่อยอธิบายค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องชีววิทยานะคะ แต่ต้องเชื่อมโยงไปถึงมิติความสัมพันธ์ ความรัก แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือเรื่องความยินยอมพร้อมใจ
โอ้โห เรื่องความยินยอมนี้สำคัญจริง ๆ ครับ ข้อมูลเขาขยายความเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างครับสำหรับการอธิบายให้เด็กวัยนี้เข้าใจ
ข้อมูลย้ำเลยค่ะว่าการอธิบายเรื่องความยินยอมเนี่ยไม่ใช่แค่บอกว่าต้อง say yes นะ แต่มันคือการทำความเข้าใจว่าทุกฝ่ายต้องรู้สึกสบายใจปลอดภัย ได้รับความเคารพ มีอิสระเต็มที่ที่จะตกลงหรือปฏิเสธก็ได้
ครับ
และสามารถเปลี่ยนใจได้เสมอด้วยนะคะ มันคือการสอนเรื่องการเคารพสิทธิ การตัดสินใจของคนอื่นไปด้วยเลย
อืมชัดเจนมากครับ นอกจากตอบคำถามแล้ว บรรยากาศโดยรวมก็สำคัญใช่ไหมครับ พวกเทคนิคอย่างการเป็นผู้ฟังที่ดี ไม่ดุไม่ตัดสิน หรือใช้สถานการณ์นำพาแบบคุยจากข่าวจากละคร อันนี้ข้อมูลก็สนับสนุนใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ การฟังแบบตั้งใจจริง ๆ ไม่ดุเนี่ยทำให้เขากล้ากลับมาหาเราอีก
ครับ
ส่วนการใช้สถานการณ์รอบตัวมาเริ่มคุย มันก็ช่วยให้ดูเป็นธรรมชาติ ไม่เหมือนโดนจับมานั่งสอบสวนนะคะ
<laughs> ครับครับ
แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญคือท่าทีที่เปิดกว้าง ยอมรับว่า เออบางทีพ่อแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ๋อ อันเนี้ยดีครับ
ค่ะ แล้วก็แสดงให้เห็นว่าเราพร้อมจะไปหาข้อมูลที่ถูกต้องมาคุยกัน มันก็เหมือนสอนเรื่องการเรียนรู้ไปด้วยในตัว
มีอีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจคือ ไม่จำเป็นต้องใช้ศัพท์วิชาการเป๊ะๆตลอดใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นเลยค่ะ เราตกลงเป็นภาษาของบ้านที่เข้าใจกันก็ได้
ภาษาของบ้าน
ใช่ค่ะ สิ่งที่สำคัญกว่าคำศัพท์คือ ทัศนคติที่เราสื่อออกไปมากกว่า มันต้องสะท้อนเรื่องการให้เกียรติ ความรับผิดชอบ ความปลอดภัยและความยินยอม นี่คือแก่นจริง ๆ ที่อยากให้สื่อสารออกไป
งั้นถ้าให้สรุปจากที่เราเจาะลึกข้อมูลกันมา เป้าหมายหลักๆ ก็คือทำให้การคุยเรื่องเพศกลายเป็นเรื่องปกติในบ้านไปเลย เพื่อสร้างรากฐานความไว้วางใจที่มันแข็งแรงพอ ให้ลูกกล้าเดินเข้ามาหาเราได้ เมื่อเขามีคำถามหรือเจอปัญหา
ตรงประเด็นที่สุดเลยค่ะ พื้นที่ปลอดภัยที่เราสร้างขึ้นเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นเหมือนกรอบป้องกัน แล้วก็เป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุดให้เขาได้ในระยะยาวเลย
ครับผม ก่อนจะจบการพูดคุยวันนี้ ผมก็อยากจะชวนคิดตามกันสักนิดนะครับว่า การที่เราใส่ใจปูพื้นฐานความเข้าใจเรื่องพวกนี้ ทั้งเรื่องร่างกาย ความสัมพันธ์ การเคารพสิทธิซึ่งกันและกันตั้งแต่เขายังเล็กเนี่ย มันจะช่วยหล่อหลอมมุมมอง แล้วก็พฤติกรรมของเขาต่อเรื่องความยินยอม ความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคตได้ยังไงบ้างนะครับ ลองเก็บไปคิดกันดูครับ